เซ็งคือตอนนั้นแบบคาดหวังแล้วว่าจะมีคนมาพูดแบบว่าเฮ้ยมันเป็นแฟนของ BNK หรอเฮ้ยแบบโอชิใครอะไรเงี้ยไม่มีเลย ทุกคนเงียบกริบ จนแบบทักหาเพื่อนคนนึงว่าเฮ้ยแบบไปตอบให้หน่อยดีแบบไม่มีคนคุยด้วย <laughs> ไม่มีคนคุยด้วยเลย มีคนทักบ้างไหมไม่มีค่ะ ไม่มีคนทัก คือแบบว่าหนูไปโป๊ะแตกอย่างหนึ่งก็คือตอนนั้นน่ะหนูอยู่ในกลุ่มใช่ไหมกลุ่มของคณะเนี่ยแหละแบบที่มีปีหนึ่งอะแล้วหนูก็แบบว่าเห็นเขาแบบส่งเพลงแบบว่าขายแบบ NCT อะไรเงี้ยหนูก็แบบว่าเฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราปลอมตัวแบบขายบ้างดีกว่าขายเพลงดีอะ หนูเอาเลยแปะลิงก์ดีอะไปในกลุ่ม ปุ๊บ เอาบอกคณะเฉยก็แปะลิงก์เข้าไปปุ๊บ ฝากเพลง BNK ด้วยนะ เราก็แบบว่า คิดว่าคนอื่นเขาจะเข้าใจว่าแบบเราเป็นแฟนคลับ BNK เว้ย สรุปคือไม่เลยทุกคนแบบรู้เพราะอีข้อความนั้นคือ นั่นแหละก็คือเป็น อันที่เป็นดิฉันเปิดตัวนะคะว่าดิฉันเป็น BNK แต่ก็แบบคือไม่ได้ตั้งใจจะเปิดตัวจริงๆก็คือต้องการจะฟังเพลงดีอะเพราะเราก็อยากให้ทุกคนแบบได้ฟังเพลงนี้เราก็อยากให้เพลงนี้แบบว่าเฮ้ย แมสทุกคนรู้จักอะไรฟังแบบลองฟังดูเพลงนี้มันดีนะอะไรเงี้ยสรุปอะ ทุกคน รู้ว่าฉัน BNK เพราะฉันไปแชร์เพลงดีอะ ใน กลุ่มไลน์คณะ เซ็งคือตอนนั้นแบบคาดหวังแล้วว่าจะมีคนมาพูดแบบว่าเฮ้ยมันเป็นแฟนของ BNK หรอเฮ้ยแบบโอชิใครอะไรเงี้ยไม่มีเลย ทุกคนเงียบกริบ จนแบบทักหาเพื่อนคนนึงว่าเฮ้ยแบบไปตอบให้หน่อยดีแบบไม่มีคนคุยด้วย <laughs> ไม่มีคนคุยด้วยเลย ก็คือแบบเพื่อนบอกว่าโอ๊ยนี่ว่าแบบมีหลายคนรู้กันหมดแล้วแหละอะไรเงี้ย คือตอนนั้นที่ขายไปคือหนูไม่ได้แปะ IG ด้วยเว้ยคือตอนเข้าไปมันต้องแนะนำตัวแบบว่าแปะชื่อแล้วก็แปะ IG คือหนูแบบไปวี ครับ แค่นั้นเลย ไม่กล้าแปะ IG นั่นแหละแล้วแบบก็แบบวีครับอะไรเงี้ย คือเราอยากให้เพื่อนทำตัวปกติกับเราอ่ะ เราก็เลยแบบไม่อยากแบบเปิดเผยตัวตนเรากลัวนิดนึงแต่แบบพอสำหรับใครที่ทักมา make friend อะไรเงี้ยเราก็แบบว่า ทักมา make friend เราก็แบบว่า เราก็จะพูดว่า เอ้ยแบบว่าทำปกติได้เลยนะแบบว่าชิวๆเว้ยแบบพูดเลยพูดหยาบใส่ <laughs> มันจะได้ทำให้สนิทสนิทกันอะไรเงี้ย หนูปกตินะหนูไม่ได้เป็นคนแปลกนะ ใช่ไหมใครจะไปรู้วีไหนตอนนั้นเราไม่ได้แบบนี่เห็นไหมใครจะไปรู้ว่าวีไหนคือไม่ได้โพสไอจีด้วยซ้ำเราแค่ไปแชร์ MV บอกว่าเราแบบเหมือนเราเป็นแฟนคลับอะไรเงี้ย <coughs> คือแบบว่า ตอนแรกอะคือถามเพื่อนก็มีเพื่อนแต่เพื่อนเรียนคอสไซใช่ไหมเรียนนวัดถามว่าแบบเฮ้ยทำยังไงให้มีเพื่อนอะไรเงี้ยแบบว่าคือตอนนั้นไปเล่นเกมกับเด็กนวัดเนี่ยแหละแต่ว่าคือเพื่อนอะอยู่นวัดแต่เพื่อนอยู่ปีสองแล้วก็มีแบบเด็กปีหนึ่งนวัดเนี่ยมาเล่นด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบก็เห็นก็สนิทกันนี่ก็แบบถามเพื่อนว่าแบบเฮ้ยทำยังไงให้แบบมีเพื่อนมาอะไรเงี้ยเพื่อนก็บอกว่าชวนเล่นเกมเลยแล้วก็แบบ คือเราก็ไปดู Discord ของคณะเราเว้ยเราก็เข้าไปดูปุ๊บ ไม่มีใครเล่นเลยอะคือมันส่วนน้อยมากที่เล่นเกมแล้วแบบบางคนเล่นแบบเกมที่แบบเราไม่เล่นอะเออแล้วแบบเราก็เลยแบบ จะชวนยังไงวะคือเคยพิมพ์ไปแล้ว Discord แบบว่าใครเล่นเกมนี้เกมนี้เกมนี้บ้างมาเล่นด้วยกันนะ มาเล่นด้วยกันได้นะชวนได้นะไม่มีเลย ไม่มีเลย ก็เลยแบบ แต่ด้วยความที่เพื่อนเป็นผู้ชายด้วยแหละมั้งมันก็เลยแบบว่าแบบเวลาหาเพื่อนแบบเพื่อนเล่นเกมมันดูแบบผู้ชายมันดูแบบเข้ากันได้มากกว่าอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบจนตอนเนี้ยเปิดเทอมเรายังไม่ได้แบบไปเล่นเกมกับใครเลยอะ หรือแบบเราต้องทักแบบเพื่อนผู้ชายไปไหมแบบว่าเฮ้ยเพื่อนเล่นเกมเปล่าอะไรเงี้ย ทำให้เรามีเพื่อน
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด